สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกวลินเชื้อเมืองพานนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องกีกี้ค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ค่ะ ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ แต่ ทีมหนูควบคุมสติอารมณ์และก็สมาธิเลย ออกมาดีค่ะ แล้วก็ เขาเขาก็ดีนะคะ แต่ฝั่งหนูดีกว่าค่ะ
รู้สึกยังไงคะที่ได้เป็นแชมป์สมัยที่สี่
ก็ยินดีนะคะ
ประกาศสำหรับ
มีความสุขมากค่ะก
ผู้ประสานงานสโมสร็ทั้ง สิบหก สโมสรนะครับ หากสโมสรไหนยังไม่ได้
<laughs> ก็ตื่นเต้นนะคะสำหรับแชมป์นี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
นำหลักฐาน มา ส่งเพื่อรับเงินรางวัลนะครับ